สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ พ้อกับผมผู้กองสมพันธ์เก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยี่บ้านหยังก็ย่าย ตำบล
สะแกนใต้ตำบลหนองบัวแก้ว
บ้านสะ บ้านสะแคนใต้ตำบลบัวแก้วอำเภอพยัคฆ์เด้อ จังหวัดมหาสารคามมหาสารคา นะครับ พาเพิ่นมาเบิ่งกบพี่น้องมาเบิ่งกบเพิ่นกำลังจับกบพี่น้องพุ่น ปลานนท์
เอาลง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 เฝ้าเลย
ห้าสิบห้าตัววะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ ว่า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 
ลงเพจลงไลน์ให้ได้ดิเฝ้าคนมาซื้อหลายๆเออของเสียนนท์เลย
มาเด้อพี่น้องมาซื้อเด้อนี่กบ ของปลานนท์นี่
เออ
ก็ใส่ห้าสิบห้าตัวรถ
ใส่ห้าสิบห้าสิ
อันนี้มันหกเจ็ดแต่ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ใส่
นี่เพิ่นกำลังสั่งกบพี่น้อง
เอาแค่ห้าสิบห้าตัวมันห้าสิบห้าตัวเลยมันจัง ทางหมู่บ้านมันจะได้นั่น
นี่แต่ผู้สาวรุ่นเก่าด้วยนี่ <laughs> แน่นอนเลย โอ้กบงามแต่ยายเลี้ยงจักเดือนแล้วยาย
โอ้ย
บวชนั่นแล้วเจ้า
เลี้ยงเก้าเดือนไหน
ตั้งตั้ง
บวชนั่นนี่ละบวชนั่นนี่แล้ว
มีหน้าเด้ เริ่มเลี้ยง
มกรา
เริ่มเลี้ยงมกราเด้
กุมภาเนี่ยแล้วมกรากุมภา
มกรากุมภา
การนี่ว่าเมื่อใดก็คือได้มือนั่นแล้ว
จะยักโล เบิ่งกันไหนยักโล
ยี่สิบโลวะ ยี่สิบเอ็ดโล อันนั้นอันนั้นมันมันมันยี่สิบโลยี่สิบโลสี่ขีด
ครับ เอาเอาไปใส่ ยี่สิบโล
ยิงเด่น
จำไว้เด้อ
ห้าสิบโลห้าสิบโล
จำจำไปเด้อ
ยี่สิบโลสี่ขีด
ยี่สิบโลสี่ขีดเด้
เพราะว่าอันนี้มันสี่ขีดอันนี้อันนี้มันไม่ขีดเด้อ
เอามาใส่เห็นเพราะยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อันนี้มันไม่ขีดมันยี่สิบเอ็ดโลพอดีเออยี่สิบเอ็ดโลอันนี้บริษัทตรงนี้
บ่ได้ใส่ตะกร้า
ไม่ได้ใส่ตะกร้า
ยี่สิบเอ็ดโล
ไม่ใช่การวะ
ขึ้นนับไปอีกแล้วห้างเพชรมาเนี่ย มันเป็นยี่สิบสองหมดตัวมาเนี่ย
สตังมันอ่อนลงเพื่อน
มาหาเพื่อไป
ว่างันยี่สิบเอ็ดโล
สอง
ถ้าตั้งเทียง
ตั้งตรงตรง
จับไว้จับไว้
เฉียงตั้งตรง
แล้วสร้างเป็นสี่แป้ง
ตั้งตรงกลาง
ลองตั้งไม่ด้วยมันดีวะ
ตัวเล็กมันถือตัวทางไหนเนี่ย
โอ้ ตาสั่งมันเอียงบ่ได้ตัวนี้มันต้องตรง
ได้ยี่สิบเอ็ดเอายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
เอามานี่ผ่านผ่าน
ต้องไปใส่ดอกเลขมืออื่นสองหนึ่งหนึ่งสองสองเปิดอันนั้นลงไปเปิดตะไคร้ลง
ยี่สิบเอ็ดมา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 เขียนอยู่นี่
มันเพื่อเดียวตะไคร้ลงให้ล่ะ
ไปไงกระดาษเครื่องนี้ตอน
ว้าคอยเขียนว่ามันจักโต
เปิดได้บ่ <laughs> มันนั่นตัว มันหลอกได้ตัวต้องเอาเนี่ยตัดออกมีมีดบ่ โอ้ยออกอยู่ เอาเอาลงไหนแล้ว เอาลงจากตัวไปนี่ ผมก็จะลงนี่ดิ
เอาเสียกดึงดึงไว้
เอา ยกแกนบ่นี่ ไปยกให้นะ ยกคนเดียวได้เตี่ย ตาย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 เห็นดิ เอาอันนี้ มันว่าตายมันบ่เลย
เปิดน้ำ เปิดน้ำมาใช้
น้ำใส่
เออเปิดน้ำมาใช้ให้เลี้ยงมัน
อ๋อ
ไปหอดปั๊มได้เขากะ
ก็เสียก่อน
เออไปหอดปั๊มนี่เขากะ อันนี้เขามาเขาจะปล่อยออก
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียกมัดไปตัวนี้ วิธีแก้กบพี่น้อง แก้กบพอแม่พันธุ์ <laughs> วิธีบรรทุกกบพอแม่พันธุ์พี่น้องนี่ เอาใส่รถเลยเอาขา สองบนสองว่างเลยพี่น้อง นี่ เฮ้ย น้ำก็ไหลคอยซื้อเลี้ยงกบได้
เพิ่นเลี้ยงกบได้แล้วน้ำ